สำหรับเครื่อง Ulthera หรือ Ultherapy นะครับก็เป็นการรักษาที่ถือว่าเป็น Gold Standard นะครับตัวเครื่องสามารถใช้ในการทำการยกกระชับที่เรียกว่า non surgical facelifting ครับคือการยกกระชับโดยไม่ต้องผ่าตัด ซึ่งเป็นที่ยอมรับ international ทั่วโลกนะครับตัวเครื่องก็จะมีความแตกต่าง ซึ่งถือว่าเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทางเครื่อง Ulthera ก็คือการเห็นเนื้อเยื่อก่อนการปล่อยพลังงานที่เรียกว่า visualization ผ่านจอทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเราสามารถส่งผ่านพลังงานได้อย่างแม่นยำไปในเนื้อเยื่อที่เราต้องการรักษาครับซึ่งทำให้ผิวหนังเนี่ยมีความ firm แน่นลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น ซึ่งทำให้ผิวมีความแข็งแรงยิ่งขึ้น การทำ triple level คือทั้ง 3 ระดับเนี่ยจะส่งผลให้ใบหน้าของคนไข้เนี่ยดูอ่อนเยาว์นะครับและมีความกระชับยกตัวดูเป็นธรรมชาติ ตัวเครื่องเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องที่เป็น state of art มีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็สามารถ promise ผลลัพธ์ก็คือ promising result จากการรักษาได้อย่างดีนะครับและนี่คือเหตุผลที่ผมได้ใช้ตัวเครื่อง Ulthera เป็นคนแรกเลยนะครับในจังหวัดเชียงใหม่